ไม้ไผ่ก็มี ไม้หีบก็มี แต่หมักไก่ไว้ปิ้ง หมักหยังก็ซ่าง เวลาเฮาสิปิ้ง เฮาต้องใส่น้ำปลา มันจั่งหอม เวลาเฮาปิ้งแล้วมันหอม น้ำปลาใส่ ใส่ผงขมิ้น ใส่เกลือ ใส่น้ำปลา ใส่พริกไทย ไก่บาเก็ตหนึ่งบ่ฮอด 6 เออโรพี่น้อง กินได้ทั้งบ้าน ใส่น้ำปลา ใส่เกลือ ใส่อิหยังก็ ใส่ขมิ้นนิดนึง ใส่พริกไทย ใส่สะเตนิดหน่อย ให้มันหอมจ้ะ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำมันหอย แล้วก็หมักไว้ครึ่งชั่วโมง แล้วก็ไปปิ้งได้ ถ้าหอมตวดๆ นะ ขยำแรงๆ หมักให้มันเข้ากัน หมักให้มันสักครึ่งชั่วโมง เสร็จแล้วก็เอาไปเสียบไม้ย่าง แล้วก็ โอ้ หอมกุ้มบาดนี้ ใส่ <coughs> มีไม้ปิ้งเรียบร้อย เสร็จแล้วก็มัด แล้วก็ไปปิ้ง ไม้คีบนี่เฮาก็เอาไม้ไผ่เฮานี่เฮ็ดเอง เฮ็ดถิ่มไว้แต่ปีกายนี่พี่น้อง แล้วก็ตากแห้งไว้ แล้วก็เอามาปิ้ง จักไม้น้อยไม้ใหญ่ แต่กี้มีหลายหลาย เดี๋ยวนี้หาไม่ค่อยเจอละ จักเอาไปหลงวางไว้ไสแหน่ เรียบร้อย พร้อมไปย่างได้เลยจ้า เริ่มแล้วเด้อ ปิ้งไก่หอมบ่พี่น้อง หอมหอมเด้นี่ กลิ่นมันเริ่มออกมาแล้วเด้นี่เด้อ นี่ นั่น เป็นบรรยากาศแบบบุญธาตุหลวงแล้วเด้นี่บัดนี้ ปิ้งไก่ควันตวดๆ แล้วเด้บัดนี้นะ สุกเรียบร้อย พร้อมรับประทาน เป็นยังไง ป๊าด ไม้บักใหญ่นี่นะ <laughs> ป๊าด เอาผู้ละสองไม้อะพี่น้อง หอม และที่สำคัญหนังมันกรอบกรอบพี่น้อง เฮาย่างไฟแฮงแล้วเอาไว้สูงๆ นิดนึง หน้าตาสีสันแบบนี้ก็เป็นตาขายได้บ่พี่น้อง ว่าบ่ เป็นตาขายได้อยู่เด้นี่ เนาะ หรือว่าสิลองขายปิ้งไก่ <laughs> โอ้ ลงมือตำเองเด้อมื้อนี้เด้อ ปัดปาด ลงมือตำเองเด้อมื้อนี้ ไปกินข้าวนำกันพี่น้อง พบกันคลิปหน้าพี่น้อง สวัสดีจ้า